สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม โอ้โหทำไมผมถึงต้องพูดคันนี้เหรอ มันพิเศษมาก ๆ นะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่ All New 1.9 ไม่ใช่เหรอ นี่คือ Isuzu All New 1.9 ปี 2021 4 ประตูสีขาวเดิมหมดเลย ช่วงล่างเครื่องเกียร์ทุกอย่างเดิมหมดไม่ได้แต่งมาเลยแม้กระทั่งล้อเนี่ยเดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลยที่สำคัญพิเศษสุดคืออะไรรู้ไหมเกียร์ออโต้ แล้วราคาเนี่ยแม่งโคตรถูกเลย All New คันนี้นะครับ แค่ 300,000 กว่าบาท แล้วได้เกียร์ออโต้อะปกติมีแต่ธรรมดามาผมเห็นแล้วว่าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยผมอยากจะพูดให้พวกคุณดูมากสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากได้กระบะ4ประตูราคาไม่แรง แต่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้หรือรู้สึกเบื่อ อยากได้เกียร์ออโต้บ้างเพราะว่าภรรยาหรือลูกจะได้ขับเวลาตัวเองง่วง เวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยมาเลย แล้วราคาเนี่ย300,000 กว่าบาท ปี 21 เกียร์ออโต้4ประตู โอ้โห คุณมันที่สุดแล้วนะครับ ไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็กระจังหน้ากับที่ครอบไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ มุมนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะฮะเห็นด้านล่างใช่ไหม แล้วก็ <coughs> โลโก้ต่างๆนะฮะเงาวิ้งอย่างที่บอกนะครับ กระจังหน้าไม่มีแตกหักเลย ไฟหน้าอีกด้านหนึ่งใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็ ด้านล่าง ไฟครอบไฟสปอตไลท์อยู่ครบหมดนะ อันนี้ช่องไฟตรงเป๊ะเลยนะ เห็นไหมเป๊ะเลยไม่เคยเก็บงานเลยนะ ฝาครอบอีซูซุเนี่ย ตรงกระทะเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยหมดเลยทุกอันนะครับ โอเค โลโก้ Cab 4นะตรงนี้โอ้ คือถ้ามันเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย แล้วราคาประมาณนี้ผมก็ยังเฉยๆ แต่นี่มันเกียร์ออโต้เว้ย เข้าใจปะ คือผู้หญิงก็ขับได้ แล้วเดี๋ยวนี้ รถกระบะเนี่ยหลายคนใช้เกียร์ออโต้เยอะแล้ว ถ้าเป็นตัวสูงพัน ไม่ว่าจะ cab หรือ 4 ประตูเกียร์ออโต้เนี่ย แม่งง่าย แต่อันนี้มันตัวเตี้ยแล้วได้เกียร์ออโต้มันบ้ามากนะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ 60%นะ มาดูกันต่อ detail รายละเอียดทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บอะไรเลย สภาพยังดีขนาดนี้ แล้วก็ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ โลโก้ DDI อยู่ครบ Isuzu D-Max อยู่ครบ ไฟท้ายอีกด้านหนึ่งแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน แม่งเฉียบ แม่งเฉียบมากนะ นี่ขอดูแนวตรงนี้ก่อน คม คมเลย แล้วก็หันมาด้านนี้พัน คมกิฟ แล้วก็อยู่ครบหมดเลยเม็ดเนี่ยนะ แม่งไม่มีชนหนักเลย กระทั่งด้านล่างสุด ตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้กัน คันนี้เนี่ยเป็นรถใช้งานนะครับรถใช้งาน ไม่ใช่รถวัยรุ่นใช้เลย รถของผู้ประกอบการที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะ โอเคมาอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ผมเก็บงานให้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเก็บงานให้นะ มาดูเบาะกันดีกว่า เบาะไม่มีขาดสะอาดดำเมี่ยม ด้านหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งรถคันนี้ใช้แค่คนเดียวนะครับใช้ทำงาน ไม่ได้เป็นรถครอบครัวเลยนะ แผงประตู ดำเมี่ยมแบบไม่ได้ลงน้ำยาไม่ได้ลงน้ำยาไม่ได้ลงน้ำยานะฮะ แล้วก็นี่ ไม่มีทะลุเลยแล้วน้องพันดูพรมเดิมๆไม่สกปรกเลยเห็นปะที่ผมเอาผ้ายางออกเนี่ยเพราะอย่างนี้อยากให้คุณดูพรม สะอาดมากนะครับรถไม่ได้ขนคนงาน เฉียบมากเห็นปะเฉียบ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 มาก คลีนคลีนเฉียบผ้าตรงนี้ยังไม่ถูกกระชากออกมาเลยเห็นไหม ดูดีมาก โอเคแล้วก็ดูคอนโซลหน้ากับช่องแอร์นะครับดำเมี่ยมไม่ได้ลงน้ำยารอยขีดข่วนไม่มีพระเลยนะไม่มีพระพุทธรูปถูกวางแล้วเอาออกมานะฮะ เกียร์ออโต้นี่ชัดเจนยัง เกียร์ออโต้นะครับ วิทยุทุกอย่างเดิมๆหมดเลยพันดูดิ โอเคแล้วก็ดูเบาะกัน เบาะไม่มีขาดปีกไม่มีล้มสักนิดเดียว รถไม่มีชนหนักสภาพดีมากมีแค่รอยขีดข่วนนิดหน่อยที่ผมจะจัดการให้นะสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบ แผงประตูด้านฝั่งคนขับนะครับ พานเอ้ยกระจกไฟฟ้าด้วย แผงประตูดำเมี่ยมนะรอยขีดข่วนไม่มีสำหรับใครที่อยากจะเอาไปแต่งนะ แค่ล้อแม็กชุดเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ดูพวงมาลัยดิ ผมให้หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์เลย เขาน่าจะใช้นิ้วขับอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ย เพราะดูแบบดูไม่ได้ใช้มือดูใช้นิ้วประคองอ่ะเหมือนทารกขับปะวะคันนี้แม่งใช้แรงงานเด็กนี่หว่า ดูดิใหม่กิฟมาพัน โอ้โห เบาะปีกเปิกไม่ล้ม ไม่มีสีซีดแถมได้ปี 2021 เลยนะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนฟรีดาวนะครับ ราคา3กว่าเท่านั้นเอง3กว่าเท่านั้น นี่ ดูเบาะด้านหลังโอ้โห โมนาลิซาชัดๆฮะ งานศิลปะใช่ไหม แล้วหว่องกาไวคือใคร
ไอ้ยังไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไป search เอาเองนะครับไป search เอาเองถ้าใครอยากรู้ นี่ดู ใหม่กิฟเลย ใหม่เป็นแบบกิฟซี่เกอร์รี่เบอร์รี่เลยเรารู้จักไหม
เฮ้อมันคืออะไร
ไป search ดูเอานะครับเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักฮะ
น่าจะยุคเก่า
ลองไป search ดูนะครับ
เด็กเจนซีตามไม่ทัน
อุ้ยถึงขั้นกดพลาดอ่ะพี่ไปดึงผิด เห็นว่าตื่นเต้นขนาดไหนอ่ะ ไปดูกันนะ นี่ห้องเครื่อง ฝาดำเมี่ยม ไม่ได้ลงน้ำยาสักนิดเดียวไอ้หำนะครับดูดิห้องเครื่องใหม่มากนะ อันนี้มาแบบยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยสักนิดเดียวอ่ะแล้วเราก็รู้พี่ไม่ค่อยได้พูดกระบะ Isuzu All New แล้วเชียร์หนักขนาดนี้เท่าไหร่แต่พี่รู้สึกว่าคันนี้แม่งดีแล้วลุงพันพี่พันเราอ่ะให้ราคาแค่เท่าไหร่เองดูอาร์คเต็ม รอยคมไม่มีชนหนักผมรับประกันเลย save คำนี้ไว้นะผมรับประกันด้วยตัวผมเองไม่ต้องให้ธนาคารบริษัทไหนมารับประกันผมเนี่ยแหละไม่ต้องพี่พันหรอกผมเนี่ยแหละจะรับประกันเองนะ คันหน้าดูไปยัง นี่ แล้วก็สุดท้ายแผ่นเพจนะครับ ไม่ได้ซื้อมาจากเซียงกงไม่ได้ซื้อมาจากทุกอย่าง20ใช่ไหม เราได้ซื้อมาจากที่แถมจากขนมป่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะฮะอันนี้คือติดมาจากไหนโรงงานโตโยต้าล้อเล่นโรงงานอีซูซุดิใช่ป่ะเดิม เดิมเดิมโอ้โห แม่งเอ้ย แม้กระทั่งตรงนี้ยังเดิมเลยเห็นปะ แล้วอยู่ในสภาพที่ใหม่ไม่ขาดหลุดลุ่ยลุยไล่แบบกุ้ยช่ายหน้าปากซอยวัดบางเพ็งใต้เลย เป็นไงแรปเปอร์
เกี่ยวกันยังไง
ต่อไปคุณต้องมาเอาอ่ะถ้าคุณคิดว่า คุณไม่ต้องคิดแล้วเพราะว่า All New เนี่ยใครก็อยากได้ เพราะว่าแต่งสวยทุกอย่างดูดีหมดราคาเท่ากับนาวาร่าฟอร์ดหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนกังวลอีกเห็นราคาดีราคาถูกคุณมาดูเลยหรือให้บริษัทตรวจรถที่เก่งที่สุดในโลกนี้มาตรวจพวกผมก็บอกยัน นะครับ ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองผ่อนประมาณ 7,100 ได้ถึง 84 งวดแล้วก็ฟรีดาวฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ ไม่มีวันหมดอายุเลย วันนี้ ร้านชื่อร้านอะไรนะที่พี่ไปซื้อมา
ฮะ
พันไทยเขาใส่อะไรในน้ำส้มวะ
ดีดกัน
ใช่ แต่พี่ภูมิใจกับคันนี้มาก พี่ภูมิใจกับ บักตีน้อยคันนี้มาก ราคาแค่397อะพันแล้วมันเกียร์ออโต้ มันไม่ใช่เกียร์ธรรมดาแล้วมัน4ประตูแล้วมันพิเศษอีกอย่างคือมันไม่ได้ตัวสูงหรือ cab ตัวสูงเลยมันเป็นตัวเตี้ยที่มีแต่เกียร์ธรรมดาเยอะอะ เราเข้าใจบ้างปะเนี่ย แล้วแม่งปี 21อ่ะทุกคน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้โคตร จนมือสั่นเหมือนติดเหล้าใช่ปะ แต่เราไม่มีเงิน เงินไม่พอ ลองดูว่ามีรถคันไหนเอามาแลกมา turn แล้วเพิ่มเงินที่เหลือได้ไหม หรือเอารถมาเป็นเงินดาวน์ก็ได้นะครับ คันนี้จัดได้ฟรีดาวน์เลย อยากให้คุณได้ไปว่ะ ขอร้องเลย ขอร้องเลยนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากที่มาฟังนะครับ ไม่ต้องซื้อมาดูอย่างเดียวก็ happy แล้ว แต่ถ้ากำลังจะเลือกซื้อจากที่ไหนเนี่ย ขอให้ผมเป็นหนึ่งในนั้นได้ป่าวะ ผมเบื่อจะเป็นอาหวังเต็มทนไปแล้วอะพัน รู้จักอาหวังไงวะ ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับล้อเล่น อย่าลืม add มาเลยที่ @dd34 อย่าลืมเติม A วงกลมหรือ at sign ด้านหน้า มาลองขับได้เลยไม่หวง ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ หรือโทรมาเลยพิเศษ 081-519-8985 พี่พรรณดีพรรณรัตน์ 1999 เท่านั้น ก็ ลองดูนะ ถ้าใครอยากได้ วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ